สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในสัปดาห์นี้ เราจะเรียนกันในหน่วยอะไรนั้น เดี๋ยวครูแกงจะให้เด็กๆทายจากการอ่านคำคล้องจองนะคะ คำคล้องจอง เดี๋ยวครูแกงจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบ แล้วเด็กๆค่อยฝึกอ่านตามกันนะคะ คำคล้องจอง สวัสดีปีใหม่ หนึ่งมกรา เรามาพร้อมหน้า ทำบุญเถิดหนา วันขึ้นปีใหม่ ส่งความสุข และอวยพรมาให้ ทุกคนสุขใจ ไร้ทุกข์ภัยเอ่ย ต่อไปเด็กๆมาฝึกอ่านตามครูแกงนะคะ คำคล้องจอง สวัสดี ปีใหม่ หนึ่งมกรา เรามา พร้อมหน้า ทำบุญ เถิดหนา วันขึ้น ปีใหม่ ส่งความสุข และอวยพร มาให้ ทุกคน สุขใจ ไร้ทุกข์ ภัยเอ่ย เด็กๆท่องคำคล้องจองกันไปแล้ว ทราบไหมคะว่าสัปดาห์นี้เราจะเรียนกันหน่วยอะไรเอ่ย อ่าใช่แล้วค่ะ หน่วยวันขึ้นปีใหม่ วันขึ้นปีใหม่ ตรงกับวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปีค่ะ และปีนี้ก็คือหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะเด็กๆ และเมื่อถึงวันปีใหม่ เรามักจะพูดกันว่า สวัสดีปีใหม่ หรือว่า Happy New Year ใบงานของเด็กๆวันนี้เป็นรูปอะไรคะ อ่าเป็นรูปสวัสดีปีใหม่หรือว่า Happy New Year วันนี้เรามาระบายสีในรูปภาพ Happy New Year ให้สวยงามกันนะคะ เดี๋ยวเรามาระบายสีพร้อมๆกันค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ใบงานสวยๆแบบนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งรูปมาอวดคุณครูกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูแกงก็นำมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย